อ่าสิบคนด้วยนะอยู่ผมนะครับเกม Inside อีกแล้วนะครับทุกคนนะก็เป็น part ที่เจ็ดไหม part ที่เจ็ดแล้วนะครับก็เราก็ไม่ได้หายไปนานนะครับกันอยู่กันเห็นกันอยู่ลัดๆนะ <laughs> อันนี้เราโผล่ไปตรงไหนนะจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> ก็เราหลบอ่าสาหร่ายทะเลมาเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องอ่าที่เป็นห้องธนาคารนะฮะเราดูว่าเป็นเอ่อเป็นห้องเฮ้ยเปิดได้ทุกคน เอาเว้ยเอ้ยตกตกตกน้ำอีกแล้วมามันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอันนี้ตัวใหม่ปะเนี่ยหรือตัวเดิมปะเนี่ยเออ เฮ้ย เออเอาว่ะเอาว่ะแป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตรงนี้ทำไมมีที่ให้เปิด เฮ้ยต้องลงจริงเหรอเอาดี ต้องเสี่ยงแล้วล่ะเออเป็นขอข้ามก่อน <laughs> อ่าโอเคตรงนี้เป็นกำแพงนะไปไม่ได้นะครับ โอเคได้เวลาที่จะมองก่อนทีหนึ่งอะมองลงไปเจ๊มาแล้วเว้ยเอาละเอาละจังหวะนี้ จังหวะนี้แล้วแล้วคือยังไงแล้วคือแล้วคือแล้วคือว่ายน้ำขึ้นขึ้น จับกันกดน้ำเลยสินะ ผมว่านะผมว่าจังหวะเนี้ยเราต้องกลับขึ้นมาที่เดิมฮะ แล้วก็วนกลับไปเพื่อที่จะให้เขาถ่วงเวลาอะอะอะไรนะ เออ การตายมันทำให้เราเก่งขึ้นนะทุกคนมันทำให้เราเรียนรู้ว่าสิ่งที่ต้องทำต่อไปนี่คืออะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมจะขึ้นผมจะขึ้นแล้วก็ ไม่ได้กินครับผมนะ คุณยังอ่อนเกินไป ขออนุญาตลาน้ำ มา มามาละมาละ ขึ้นมาแล้ว อืม และจังหวะนี้ <coughs> หนึ่งตับ ไอแฮมไปหนึ่งตับแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วต้องปิดใช่ไหม ปิดมาปิดต้องปิดแหละต้องปิดแหละต้องขอให้ถูกต้องด้วยเถอะขอให้ถูกถูกต้องขอให้ถูกต้องเออขึ้นขึ้น เออ เออแล้วทำไมเสลดเต็มคอเลย <coughs> ขอทานอภัยด้วยนะฮะโอเค ตอนนี้เราก็ต้องอ๋อว่ายน้ำข้ามมาอีกฝั่งนึง นะ ไม่ได้ยากนี่หว่าชิวๆเลยเกมเด็ก เกมเด็กแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขึ้นได้ ถ้าขึ้นได้แปลว่า อ่าโอเคขึ้นไปข้างบนนะเฮ้ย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 เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันไม่มันมันไม่บังมันแบบมันจะพูดอะไรวะเนี่ยมันไม่บังคับตายครับแค่ดึงดึงให้เราลงไปข้างล่างเราต้องสู้กับมันใช่ไหมเฮ้ยทำไมนี่เรากันเรากั้นหายใจได้นานมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยอย่านะ จะฆ่าน้องเหรอเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า เฮ้ย อันนี้มันเป็น cutscene เหรอ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าตายอ่ะเฮ้ย มีแสงไฟเลยยิบระยับอันนี้อันนี้ อ่า แล้วคือเครื่อง เขาทำอะไรเราครับเนี่ย เออเหมือนจะเอาเครื่อง มาติดไว้ที่ตัวเรานะฮะแต่ว่าไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะ โอ้โหแล้วทำไมมันลึกจังวะเนี่ยน้ำ แล้วไฟดับไปแล้วแล้วดึงออก แล้วคือปลามาตอด คือไง คือจังหวะนี้ปลามาตอดครับมันลุมตอด ยังไงดีหรือว่าปลากินเนื้อเราโอ้โหตายแล้วปลาอะไรวะเนี่ยปลานิลมั้ยเนี่ย น่าจะเป็นปลานิลมั้ย หุยข้างล่างเป็นอะไรอ่ะแสงไฟเหรอ หุย อันนั้นคือร่างคนเหมือนกันเหรอนะอันนั้นอ่ะ โหแล้วมีปลาตัวเล็กมาตอดครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งตอดเราดิเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเจ๊ทำไงวะเนี่ย กลับขึ้นไปเหรอถามจริง คือเมื่อกี้ลงมาแบบไอ้นี่เลยนะ ลงมาแบบว่าการหายใจไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้น้ำเข้าปอดหมดแล้วมั้งน่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ต้องว่ายขึ้นไปข้างบนไปเนี่ย ก็ไปเจอกับไอ้สาหร่ายกันดิถูกปะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋ออันนี้ปิดแล้วใช่ไหม ปิดทางแล้วว่ะ แล้วปลานี่เขาว่าเขายังไงวะเนี่ย ทำไมเรากั้นหายใจได้นานจังวะ มีเหตุผลไหม <coughs> เฮ้ยแต่เหมือนว่าตึก ตึกมันลงมาอยู่แล้วทำไมเก้าอี้มันตั้งได้วะเนี่ยในน้ำเนี่ย เฮ้ยผมงงไปหมดละ เก้าอี้ตั้งในน้ำเหรอ อะไรวะเนี่ย โหแล้วกั้นหายใจได้นานมากเลยเมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะเครื่องนั้นหรือเปล่าวะทุกคน เนาะเพราะว่าไอ้ตัวเด็กมันก็อยู่ในน้ำอย่างเดียวใช่ปะเออตัวเด็กผมยาวเมื่อกี้มันก็อยู่ในน้ำนะ แล้วคือปลาปลานิลเขาตามมันไม่เลิกเลยวะเนี่ย <laughs> หรือว่าเรากลายเป็นปลาวะเอออาจจะเป็นปลาไปแล้วนะ อ่ะ <coughs> สักพักหนึ่งเริ่มมีครีบแล้ว เริ่มมีครีบขึ้นมาแล้ว เอ่อแต่ว่ายิ่งเล่นไปผมก็ยิ่งไม่เข้าใจ <laughs> ว่าเกมจะสื่อไปทางในทางไหนนะทุกคนแต่ต้องค่อยๆค่อยๆเปิด แต่เราไม่รู้ว่าโลกมันพังพินาศแบบนี้ได้ยังไงนะ รอเกมมันเฉลยก่อน แต่เหมือน Little Nightmare คือว่า ต่อให้เท่าไหร่ผมก็ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะนะ ผมต้องไปอ่าไปอ่านสรุปสรุปอะไรอย่างเงี้ยของสำหรับ Little Nightmare นะแล้วทำไมเข้าไปไม่ได้วะเนี่ย ทำไมทำไม ทำไมเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอ๋อเกือบ เมื่อกี้มันแรงดันน้ำ เฮ้ยอันนี้อันนี้ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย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  โอเค เราทำเพื่ออะไรวะเมื่อกี้ อ่า โอเค อุ้ยจุ๊บจุ๊บ อะไรวะเนี่ย <laughs> อ๋อมันต้องเกาะไว้ทุกคนเมื่อกี้ เมื่อกี้ขอโทษทีนะผิดพลาดทางเทคนิคไปหน่อยนะฮะ นะ เมื่อกี้นี้คือว่ามันมันตัดคลิปไปเนาะทุกคน เฮ้ยชิปโอเคเริ่มใหม่ไม่เป็นไรครับ แต่คือมาเมื่อกี้ตายเลย จับไว้เหรอ จับไว้ไหม ต้องจับไว้ดิเห็นไหมเออ ตอนแรกผมนึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือไอ้นี่เว้ย ที่เปิดเครื่องพัดลมเว้ยไม่ใช่ <laughs> มันต้องจับไว้นี่เองทุกคนนะเราไปมโนทำไมวะเนี่ย ขอจับอีกทีนึงนะเออ พัดเลยเออเฮ้ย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  เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไปด่วนหรือข้างบนนี้ข้างบนนี้ขึ้นขึ้นได้ปะขึ้นได้โอ้ยดีไม่ไปทางขวาถ้าไปทางขวานี่คือตายยังเขียด โอเคขึ้นมาได้แล้วครับโอ้ย ศพเกิดเลยอะ แต่เหมือนลงมาลึกนะแต่มาขึ้นแป๊บเดียวเองวะเนี่ย เราขึ้นมาทางท่อระบายอากาศใช่ไหมอืม อ่าโอเคโอเค <coughs> อ้าวลงมาในน้ำไปแล้ว ดีนะน้องเขาไม่ฆ่าเราอะแต่ว่าเขาตั้งใจจะฆ่าเรานี่หว่าหรือว่าเขาทำให้เราเปล่าวะ ไฟไฟไฟ ตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิปแล้วชิปแล้วชิปชิปเลยชิปเลย <laughs> จังหวะนี้ไม่รอดว่ะไม่รอดว่ะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่การตายก็ทำให้เราเก่งขึ้นเหมือนเดิมนะฮะทุกคน นะทีนี้รู้แล้วทำยังไงทีนี้รู้แล้วว่าทำยังไงเออ โอ้โห เราไปรีบไง อันนี้ยังไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค เงาเงาเงาเฮ้ยเฮ้ยเงาเออโอเค อยู่นี่ ยังไงครับโอ้โหเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดเม็ดนี่ เม็ดนี่ด่วนด่วน เร็ว เร็วขอให้ไวกว่านี้ขอไวกว่านี้ ขอไวกว่านี้ ยังไม่ได้ว่ะมันยังไม่ได้ <laughs> คือไงอ่ะแล้วบันไดมันขาดเนี่ย ชิบหายแล้วทำไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่ทุกคน อ๋อนี่ไง ชิบแล้ว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น นะ ลงไปข้างล่างเลยเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหชิวเกมเด็กว่ะ เออ เอาเว้ยเว้ยเว้ย เออทีนี้แหละได้ละ อุ้ยอุ้ย เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเออ เอาหมุนต่อ เอาไปสิไปเลยไปด่วนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนนะตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งสุดนะอย่าเพิ่งสุดนะ อย่าเพิ่งสุดนะ อย่าเพิ่งสุดอย่าเพิ่งสุด อย่าเพิ่งสุดอย่าเพิ่งเอาสุด อย่าเพิ่งเอาสุด อย่าเพิ่งเอาสุดเออ ทีนี้แหละ ทีนี้แหละหวานหมูหวานกรุ๊บ หวานกรุ๊บ หวานกรุ๊บครับผมจังหวะนี้ เอาละ รอ รออย่างเดียว รออย่างเดียว เออ ได้แล้วมั้งผมว่าได้แล้วอันเนี้ย ได้แล้ว ฮึบ ยังไม่ได้ <laughs> ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง นะ มาแล้ว เออ ชิวชิว ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนนะ ผมมาทุกวัน ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบผมมาทุกวันครับ นะ นี่ นี่ จังหวะนี้มันได้แล้วป่าวะ อยู่อย่างนี้ไปเลยกันนะ เออ ชิวจัด ชิวจัดจัด ไป ขึ้น ฮึบเออเฮ้ยเจ๊ <coughs> มีอีกไหมไม่มี สบายสบายครับนะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ฮะ คือไงนะ คือยังไงนะอันเนี้ย อันนี้อ๋อโดดลงไปข้างล่างโดดลงไปตรงน้ำทุกคนเฮ้ยจี เออ ลงมาน้ำปลากระจาย ขึ้นนี่ หรือเราไม่ควรลงไปในน้ำแต่ผมไม่รู้นะผมเดินมาเลยละ ผมไม่อยากลงน้ำเลยอะ ไม่รู้ทำไม กลัวไอ้วาซาบิอีกอะแป๊บนึงนะ อุ้ยนั่นอะไรอะโอ้โห ดองคนเหรอ อะเจ้ กระโดด เพื่อ เฮ้ย อ้าว ก็คือลงมาข้างล่างแล้วคือไงอ่ะ อันนี้ เฮ้ย อย่างวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ลงมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยคืองงไปหมดเลยตอนนี้ โอเค อันนี้ แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คือไงนะตอนนี้ไปไปมั่วแล้ว ไปมั่วแล้วนะ อ่า กลับไปที่เดิมครับ โอ้โห เข้าใจละอันนี้เข้าใจละ โอเค ดีนะเรามาทางขวาก่อน แล้วตกลงมาด้วยนะ ต้องตกลงมานะ ถ้าไม่ตกลงมาไม่ได้นะ ไม่รู้นะ <laughs> ไอ้เครื่องนี้มันเครื่องอะไรวะเนี่ย โคโลเหรอ เครื่องโคโลเหรอ จริงๆโดดข้ามได้ปะ โดดข้ามได้เนี่ย ทำเพื่ออะไรเนี่ย อ่า หรือว่ามันเป็นการปิดน้ำด้านบน เพราะว่าเหมือนข้างบนมันจะมีน้ำลงมา อ๋อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราต้องเอาน้ำลงมาครับ ใช่ป่ะ แล้วทำไมน้ำไปอยู่ข้างบนวะ งงไปหมดละ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขออนุญาต สงสัยผมต้องไปข้างล่างว่ะ โอเค ลงไปข้างล่างแล้วกันนะ ลงบ่อ ลงน้ำดังจ่อม ปลากระจายเลยอะ ตามมาครับปลานิล ปลากระพง สรุปว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเก๋า ปลากระพง อะไรอะ โอเค อ่า อ่า ไฟติดติดดับดับ เปิดไว้ <coughs> ผมว่ามีเหตุผล ใช่ไหม ถามใครวะนะ แต่ว่าผมว่าผมคิดว่ามีเหตุผลนะ นี่ไง อันเนี้ยแหละ เหตุผลที่ว่าน่ะ คืออะไรวะเนี่ย ฮะ คือ แล้วเราก็ปิดกั้นไม่ให้เขาขึ้น ใช่ไหม เฮ้ย ผมว่าถูกต้อง เป็นไง เป็นไง อะไรวะ เฮ้ย แล้วเสากระด้งมันนิดเดียวเองอะ หรือผมต้องกระแทกให้มันไอ้นี่วะ จังหวะที่มันขึ้นน่ะ นี่ไงทุกคน หูย ระดับแบบ ปรมจารย์ แล้วคือไงอะ เฮ้ย เอาว่า เอาเว้ย เอาเว้ย แล้วไงต่อวะ <laughs> เอาเว้ย เอาเว้ย <clears throat> เฮ้ย ผมว่าผมต้องไปปล่อยน้ำปะ ต้องปล่อยน้ำออกมาปะ เป็นไปได้นะ ปล่อยน้ำแน่ๆเลยอะทุกคน แป๊บนึง ผมดันไปที่เดิมก่อน เอ ว่าแต่เราจะเอาน้ำมาจากไหนวะเนี่ย นะ เพราะตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ เนี่ยแต่มันมีน้ำตรงนี้แสดงว่าน้ำมันเคยท่วมตรงนี้ฮะทุกคน แล้วผมจะไปเปิดน้ำยังไงวะเนี่ย อันนี้มันจะโดดเองปะตัวมันอะ อ๋อ ตัวมันโดดเองได้ครับทุกคน โธ่ แล้วผมจะทำยังไงวะเนี่ย ตรงนี้เหรอ มุมนี้ไหม ลองดู ได้ปะวะ ไป เออ โห อย่างสุด ไอ คิว ห้าร้อย มาครับ มาครับ รู รูไหนนะ รูไหนนะ รูนี้ เออ มา รอ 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 เย้ ปิดเลย เรียบร้อย แค่นี้เอง ชิวๆ ทำการต่อตัวมันขึ้นไป ใช่ไหม ต่อตัวไอ้ถังนั้นขึ้นไป ใช่เปล่าวะ เดี๋ยวลองก่อน นะ เผื่อถูก แต่น่าจะถูกนะ ถูกเพ่งเลยอะ ดูทรงแล้ว มา โอเค ดันมาครับ แล้วเราก็กดนี่ หนึ่งที แล้วก็รอ อ่า แล้วก็ตอกส้น เออ แล้วขึ้นไงอะ อะไรวะเนี่ย เอ้า เออ ขึ้นได้ ทีนี้แหละ ถึง ผมว่าถึง เอ้ย เอาเลยเว้ย เอา ไม่ถึง คือไงวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอคิดก่อน เอ่อ ไว้งี้ได้ไหม ดันไม่ได้วะ ดันข้างล่างได้เปล่าวะ นี่ไง คิดเลยตื้นๆ ได้ไหม เฮ้ยมันพาขึ้นไปได้เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย เอาจัด อันนี้คือมั่วนะเนี่ยอะไรครับเนี่ย โหล เอาจัดเลย เอาละเอาละ เฮ้ยแล้วลงทำไมอะ ไอ้หนุ่ม เออ เอาละ รอบนี้ถึง เออ ถึง โคตรงาม แล้ว ข้างบนนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่อันนี้ เออ มันคือ แท่น อะไรวะเนี่ย <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งงง เออเฮ้ยน้ำมัน upside down มากเลยนะ ไม่ได้ผมลงนี้ผมตายปะเนี่ย ตกไปตายปะเนี่ย เฮ้ยตกไปตายทำไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะ ดูขวาก่อน โอเคลงนี่แล้วกันนะ ลงแล้วนะ เฮ้ย อ่า มันมีฝั่งซ้ายด้วยนี่หว่า ไปดูฝั่งเดียว <laughs> โอเค อันนี้ไหล เรียบร้อยตอนแรกผมนึกว่าอันขวาแก่แล้ว เอออันนี้แหละ มา เปิดน้ำวนลงไปข้างล่างปะ ใช่ไหม ไม่ใช่เราต้องขึ้นไปข้างบน ไอ้บ้าเอ้ย อ่า โอเค แล้วคือข้างล่างไม่มีผลอะไรแล้วหรอ อ่า อืมงั้นผมขอจัดจัดอะไรวะเนี่ยขอจบ part นี้ไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะไว้เจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับ Inside นะครับสวัสดีครับทุกคน